อ่ะ ก็กลับมากันเจอโอ้กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Mincraft Sky Factory 4 โอ้โห คือผมห่างหายไปนานมากนะ คือ ถ้า เป็นใน part เนี่ยอาจจะไม่นาน แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ย ผมทิ้งช่วงเป็นอาทิตย์เลยนะ ที่ผมแทบลืมไปหมดแล้วว่า ทำอะไรไปบ้างแล้วอ่ะ นะ เอาล่ะเรามาดูณตอนนี้เราทำอะไรดีกว่า อ้าว เป้าหมายหลักๆเราเนี่ยนะ ตอนแรกๆเนี่ย ผมคิดว่าช่วงแรกๆเนี่ยควรจะทำส่วนนี้ให้หมด เพราะเราจะได้ resource แบบพวก แร่ต่างๆเนี่ยมาครบเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้ เราคงจะได้ต้องทำอย่างนี้ให้ครบนะครับ ซึ่งวันนี้ผมกะไว้ว่า เราจะมาทำต้นเหล็ก เราต้องทำถึงให้ต้นเหล็กให้ได้ เราจะเอาเหล็กไปใช้ทำอย่างอื่นที่เยอะมากนะครับ จุดเริ่มต้นแห่งเหล็กนะ เหล็กนี่คือมีเหล็กเนี่ยมีทุกอย่าง ซึ่งที่ผมอยากได้เหล็กมาเนี่ยคือผมจะมาทำไอ้ บอนไซ นี่บอนไซ pot นะ เพราะว่ามันจะทำให้เรา ปลูกต้นไม้ได้แบบ ไม่ต้องเก็บเกี่ยวคุณเข้าใจไหมนี่คือนี่ไง ถ้าคุณอ่านตามไอเนี่ย hopping bonsai pot เนี่ย automatic export drop to inventory คือปลูกต้นไม้แล้วมันก็โตลงในกล่องข้างล่างได้เลยนะครับ ซึ่งดีมากนะ ผมต้องทำอันนี้ให้ได้ ซึ่งสูตรค้ามันคือมันใช้ brick เงี้ย ไอ้ brick อย่างเงี้ยเราได้อยู่แล้ว แต่ว่าพอมันเป็น hopping เท่านั้นแหละนะ มันจะต้องใช้ hopper แล้ว hopper มันต้องใช้เหล็ก โอ้โห นะ แล้วมันถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องใช้เหล็กแล้วนะไม่พูดทำเพเรามีเป้าหมายแล้ว เราจะมาเริ่มทำต่อ ครั้งที่แล้วเราสิ้นสุดด้วยการทำต้นใหญ่ ต้นสายใยแห่งรักอ่ะ นี่คือต้น cactus ที่มัน drop ใยเราใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดโอเค แล้วมันก็จะมีให้เราทำต้น tin ซึ่ง tin ที่ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไร แต่ว่าเขาไม่ทำเราก็ทำไปก่อนอู้มีต้นโคด้วยเราทำต้น tin กับต้นโคไปพร้อมๆกัน ต้น tin เนี่ยนะ มันได้จากการ เก็บต้นปาล์มแล้วเราทำต้นปาล์มไปแล้วเหรอตอนนี้ผมลืมจริงนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ มันใช่ต้นปาล์มปะเดี๋ยวดูใหม่อีกทีนึง เช็คเพื่อชัวร์ อ๋อ sand tree ไอ sand sapling โอ้โห มัน sand sapling แล้วเราก็จะได้ tin man Craft tin ember โอเค tin ember use tinker ว้าว tin ember เราดูซิว่า tin ember มัน craft ยังไง นี่ ปึ๊บครับด้วยการใช้ โอ้โห เรื่องมากเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เรื่องเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้ tin แล้วเราสามารถปลูกต้น tin นี้ได้ไหม ไม่ได้ดินี่เนี่ยมันมี2วิธีครับคือใช้ clay resin กับ bone resin เนี่ยผมว่าเรามีอยู่แหละ แต่เราอาจจะต้องหา ปลูกเพิ่มนิดหน่อยแต่ถ้าอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ต้น tin เลยส่วนผสมของต้นที่ tin มันออกมาให้ พูดแล้วงง พูดแล้วงงๆนะ tin sapling อ้าวเนี่ย tin sapling โอ้โหทำยากชิบหาย <laughs> มันต้องทำเตาหลอมอ่ะโอ้โห แล้วคือแม่งไม่ใช่สเกลที่ง่ายๆเลยนะอ๋อหยุดเลย ช็อตโตมาเตะเลยหยุดก่อนหยุดไว้ก่อนเลยเรากลับมาทำ สิ่งที่เรียกว่า tin ember แบบ easy easy ด้วยกันเนาะ แบบง่ายๆด้วยกัน bone resin clay resin โอเค bone resin ลิ้นจะพันแล้วเนี่ย bone resin แล้วก็ clay bone แล้วก็ gravel โอเค clay bone gravel โอเค อันนี้ gravel อันนี้ cotton โอเค clay bone bone อยู่ไหนมี bone โอ้โห bone โคตรน้อยเลยอะ bone โคตรน้อยเลยตัดหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราต้องทำสิ่งที่เรียกว่าการขยายเกาะแล้วนะผมว่า มันเริ่มจะ เดินแบบตันๆกันแล้ว ติดขัดอุดตันเริ่มอุดตันแล้วเอ้ยนี่อะไรเนี่ยสวยจัง โอเค เราจะมาทำ ember tin ember นี่โอเคเราทำ โอ้ เรียบร้อยโอ้โห achievement ผ่าน ถามว่ามาทำอะไรผมยังไม่รู้เลยว่ามันเอาไปทำอะไรได้เนี่ย มันให้เรา craft มาทำไมนี่ เราก็จะได้แร่ tin ingot ถ้าเราไปเผา โอเค แต่คือตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าให้เราเอาไปทำหรือเปล่านะ นี่ไง โอ้ sapling คือมันให้เราทำ tin sapling นะครับ โอ้โหนี่ไงล่ะความยากมันมาแล้ว แล้ว tin sapling ที่เราดูไปตะกี้ มันทำได้โดยการ เอาอันเนี้ย เอาแร่เนี้ยไปหลอมใน casting ว้าว ว้าว โอ้โห เราจะทำได้ใน part นี้จริงๆเหรอ ไอ้ casting เนี่ย casting เนี่ย คือส่วนประกอบมันทำจังใสมันทำยังไงเนี่ย เอาเป็นว่าผมว่าเราอาจจะข้ามมันไปก่อนนะ ผมมองว่ามันอาจจะยังไม่จำเป็น เพราะเรายังไม่ได้ใช้ตินพวกนี้ทำเรามาทำโคแล้วเราข้ามไปเลย ข้ามมันไปก่อน โอเค A go L แล้วก็ sapping นี่คือต้นโค อ๋อ คือเอาต้นไม้ไปเผาแล้วก็ได้ต้นโคเลยเหรอ อู้ จีเนียส นี่มัน logic อะไรกันนี่ เผาต้นไม้ได้ต้นโค มันไม่ไหม้ มันไม่ไหม้เหรอ ว้าว สุดยอดไปเลย ขอแทรกคิวหน่อยครับ เอ๊ะ มันต้องเอาต้นอะไรปะ ต้องเอาต้น birch เท่านั้นเหรอ น่าจะใช่ น่าจะต้องต้น birch เท่านั้น ต้น birch โอ้ ต้น birch คือเอาต้น sand จุ่มน้ำ แล้วเราก็จะ เอา sand จุ่มน้ำแล้วเราก็จะได้ต้น birch โอเค ต้น sand ใช่ไหม sand แล้วมีต้นเดียวซะด้วย อ่ะ เดี๋ยวนะ เก็บเกี่ยว หาต้นเพิ่ม โอ้โห อย่างน้อยเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอปลูกต้น sand แป๊บนึง อ่ะ โอ้โห เรียบร้อย น่าจะพอ หรือเปล่า โอเค มันมีเครือมา4ต้นแล้ว เพียงพอ เพียงพอ ทีนี้เราต้องเอาน้ำ เดี๋ยวนะ water water หาน้ำจากไหน หาน้ำได้โดยการ <laughs> เอาน้ำแข็งละลาย แล้ว มีสิ่งอื่นไหม เอานี่ไง ก็คือ อ๋อ คือเอาต้นไม้อะไรก็ได้ ไปเหยียบ ไปกระโดดเหยียบในนี้ โหแต่น้ำแซดเรา เอ้ย เราเต็มถังเลยนี่ เราตักมาก่อน ถังไปไหน อ๋อนี่ แล้วอันนี้ถังมันจะมีวันแตกไหม มันดีพอๆกับถังเหล็กเลยอะ clay bucket เนี่ย เยี่ยมยอดเลย ทีนี้เราได้น้ำอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาน้ำ sap ถ้าจำไม่ผิดถ้าน้ำ sap นี่คือเราเอาพวกปุ๊บจิ้มลงไปได้ปะ ไม่ได้เหรอ มันไม่ใช่เหรอ แล้วน้ำ sap เอามาทำอะไรวะ โอเค ผมว่าเราอาจจะต้องทำพื้นที่น้ำเพื่อไปเก็บน้ำอ่ะ สักแบบไว้ก่อน สร้างพื้นที่ไว้เก็บน้ำไว้ก่อน ไม่งั้นเรานี่ต้องมานั่งทำน้ำทุกรอบนี่ไม่ใช่เรื่องนะครับ ไม่ใช่เรื่อง ช่างไม่ใช่เรื่องเลย โอเค แล้วเราก็น้ำมัน3คูณ3ใช่ไหม เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค เฮ้ย มันสาม โอ้โห มันสามตรงไหนเนี่ย ตาหรือตูดเนี่ย งงมึง มันช่างเป็นสามจริงๆ โอเค เราเอาอันนี้ออกมา อ่ะ ทีเนี้ยสามแล้ว โอเค นี่คือที่เราจะเอามาลงน้ำ แปะไฟไว้หน่อย เดี๋ยวมืด เดี๋ยวมืด ทีนี้เรามาทำน้ำกันเถอะ เราเอาต้นไม้ แล้วเดี๋ยวนะ ไอ้น้ำแซปนี่มันเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย น้ำแซปใช้ประโยชน์ได้โดยการ ใช้อะไรไม่ได้เลย น้ำแซปนี่คือเอาไม้ให้เป็นท็อตเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม เอา stick ให้เป็นท็อตได้ เยี่ยมเลย อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะทำ โอเค เพราะว่าน้ำแซปนี่เราได้ฟรีมาจากการเหยียบอะไรสักอย่างอ่ะ ผมจำไม่ได้แหละ อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาทำน้ำต่อคือ ตามสูตรตะกี้ที่เราดูไว้ก็คือเอาต้นไม้ ต้นไม้อะไรก็ได้ เรามีต้น เราน่าจะมีต้นดินเยอะ เนี่ย เรามีต้นดินเยอะ เยอะไป นี่ก็เยอะไป เอาสัก10 น่าจะ10 น่าจะได้ bucket หนึ่งพอดี เฮ้ย เราต้องทำสัก20 เพราะว่าเราจะทำ2ถัง ให้มันเป็นน้ำ infinity นี่เหยียบ กระโดดเหยียบ ปุ๊บ โดดเหยียบ โดดเหยียบ ไป เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันเก็บได้ถึง 8,000 MB ก็คือ 8,000 บล็อกอะ ไม่ใช่ 8,000 8 ถัง <laughs> 8,000 บล็อกอะไรวะ อ่ะ ทีนี้เราได้น้ำแล้ว เราตักน้ำดีกว่า ว้าว what are you waiting for อ่ะ ทีนี้เราได้น้ำถังหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ตักมาอีกถัง ทีนี้เราได้น้ำ infinity แล้ว เยี่ยมไปเลยครับ จากนั้นเราเอาน้ำมาใส่อันนี้ แล้วเราก็เอาต้น sand ต้น sand ปุ๊บ เราได้ต้น birch แล้ว ทีนี้เราเอาต้น birch ไปทำ ไปเผา อ่ะ ผมจำได้ จำสูตรได้ ไปเผา เอ้า ต้นไม้ เอาอยู่นี่ คือมันเริ่มเยอะเต็มไปหมด จนมองหาอะไรไม่เจอแล้ว ณ ตอนนี้ โอเค เราได้ต้นโคมเรียบร้อย 16 โอเค ต้นโคนี่ก็สำคัญนะ สำคัญทุกอย่างเลย <laughs> สำคัญไปหมดนะ ไม่มีที่จะปลูกแล้ว แล้วเว้ย ไม่มีที่แล้วเว้ย สำหรับช่วงแรกๆนะผมว่านะต้องเป็นไม้เท่านั้นนะผมดูสูตร craft แล้วเนี่ยคือการที่เราจะ ทำหญ้านะผมว่าหญ้ามันสวยนะแต่การที่เราจะทำหญ้าได้เนี่ยคุณดูนะ มันเป็นอะไรที่ จะ craft ได้คือเราต้องเอาไอเนี้ยเอาใบไม้ผสมกับ น้ำ mud เราก็จะได้ grass block หรือถ้าเราไม่ทำ grass block เนี่ยเราสามารถทำ dirt เราทำ dirt block ได้โดยการเอา acorn เนี่ยมารวมกันซึ่งเราก็ต้องถึงขั้นตอนของการที่จะมีต้นไม้อัตโนมัติก่อนเราจะเก็บต้นไม้ได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งเราต้องทำต้นเหล็กครับ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้ <laughs> ย่อมมีเหล็กผมมองไว้อย่างนี้เลยนะ เราอาจจะต้องเป็นไม้ไปก่อนสักช่วงหนึ่งแล้วเราก็ค่อยมาไล่ทุบเอา นะ คงต้องเป็นอย่างนั้นไปก่อนนะ เรามาทำต้น iron โอเค ต้น iron นี่คือสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุด ในการเล่นทุกๆอย่างเลยเนี่ยต้น iron เนี่ยนะ โอเค เรามาดูหน่อยสิ ว่า มันทำยังไงนะ แม่งทำอย่างนี้เหรอ สรุปเราหนีไม่พ้นกับไอ้ casting นี่จริงๆใช่ไหม โอ้โหเคส เราต้องทำไอ้เตานี่สินะ ต้น iron เนี่ยเราจะได้จากการที่เราใช้ item ที่ชื่อว่า casting โดยการหล่อเหล็กใส่ต้นไม้อะคือเอาน้ำเอาเหล็กอะมา เขาเรียกว่าอะไรมาหลอมให้มันจากก้อนอะเป็นน้ำเหล็กแล้วก็เอามาราดใส่ต้นไม้เราจะได้ต้นเหล็ก ซึ่งไอการทำอันนี้นะ ผมจะให้คุณดูว่าไอเครื่องที่มันชื่อว่า casting เนี่ย casting อ่ะเนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราจะต้องมีโต๊ะ มีไอ้แท่งขึ้นรูปอะไรอย่างเงี้ยมีท่อซึ่งทุกๆอย่างที่จะทำปุ๊บมันใช้แร่ที่ชื่อว่า sealed brick นะ sealed brick ผมไม่แน่ใจว่าอ่านศัพท์มันถูกหรือเปล่าแต่เนี่ยมันใช้ก้อนนี้ซึ่งแร่ไอ้แร่เหล็กดำแร่เหล็กดำๆเนี่ยเราสามารถได้จากการที่เราเอาแร่ ground ไปเผา <laughs> I am ground มันล้อเลียนเหมือน <laughs> I am Groot แน่เลย มันใช้แร่เนี่ย โดยการเอามาเผาเราก็จะได้1ก้อน1ก้อนต่อ1ก้อนนะครับ1บล็อกอ่ะ1บล็อกต่อ1ก้อนซึ่งไอการทำอันนั้นอ่ะ มันต้องใช้โดยการเอา sand เอา gravel เอา clay มารวมกัน โอ้ <laughs> ขั้นตอนแม่งเยอะจัดเลย ก็คือสิ่งแรกๆเนี่ยที่เราจะทำตอนนี้ก็คือ เราจะทำโดยการ ปั๊ม clay ปั๊ม sand ปั๊ม gravel สามสิ่งนี้เราจะทำอย่างหนักหน่วงนะครับ ช่วงนี้ เราอาจจะต้อง ทำแบบหนักหน่วง เราจะโละต้นไม้ที่มันไม่จำเป็นทั้งหมดเนี่ยแล้วเราจะปลูกต้นที่มัน จำเป็นขึ้นมา เอาละครับ คือตอนนี้ ผมได้ทำการ ฟาร์มมาพักหนึ่งแล้ว คือ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะพอหรือเปล่านะ แล้วผมก็ได้รับรู้สิ่งใหม่จากการปลูกต้นไม้เนี่ย คือถ้าสมมุติเราใช้ไอเทมที่ชื่อว่า crook เนี่ย ในการที่จะทำแบบเขาเรียกว่าเก็บพวกใบไม้อะไรเงี้ย มันจะได้ผลผลิตที่เยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะ ซึ่งผมก็ใช้จนได้มาประมาณนึงอะ่ะ ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะนะ <laughs> ฮึบโอ้ย64บล็อกพอดีเด้เลยเว้ย4บล็อก4บล็อกเราเผาเลย ไม่ใช่ เกือบจะหยิบ gravel ไปเผาซะแล้ว เราต้องมีถ่าน8ก้อน เผาไว้ก่อน เผาไว้ก่อน หลังจากที่ผมเผาไอ้ กรูดอะ <laughs> มันชื่ออะไรนะ มันสักอย่างอะที่มันออกมาเป็น ซีเรสซีเรสซีเรสอะไรเนี่ย ไอ้แร่ดำๆเนี่ยนะ พอผมเผาเสร็จแล้ว อ่ะ ผมก็เอามา craft เราจะทำการขึ้นรูปเตาหลอมอะเตาหลอมใหญ่ เราต้อง craft อันนี้ก่อนให้เป็นบล็อกนะครับ ไอ้ craft ไอ้พวกแร่เนี่ย ที่มันเป็น brick เป็น brick อยู่อย่างเงี้ยสี่ช่องให้กลายเป็นบล็อก แล้วเราก็จะใช้ 12 บล็อกนะครับขั้นต่ำ จากนั้นผมก็ครับไอ้นี่มา casting table นะครับ เอาเป็นไอ้ที่ไปขึ้นรูป นะครับ ที่ขึ้นรูปแล้วก็ smeltery controller นะครับ ตัวควบคุม แล้วก็อันนี้เป็น gate ของมัน อันนี้ เป็นท่อที่เอาไว้ ปล่อยของเหลวออกมาลงแท่นอะ ลงไอตัวขึ้นรูป อันนี้คือ ตัวที่เขาเรียกอะไร ปากป่องที่ปล่อยออกมา อันนี้ก็เป็นแท้งที่เอาไว้เก็บพลังงาน โอเค เดี๋ยวมาตามชื่อเลย ผมไม่แม่นใจเหมือนกัน เพราะผมก็ไม่เคยเล่น mod นี้นะครับ ต้องบอกตามตรงเลย แต่ผมก็ไปดูหาข้อมูลมา ก็เขาก็ให้ craft simple simple แค่ 12 บล็อกอย่างนี้ไปก่อน เอาเรามาลองดูกัน นะครับ คุณไม่เข้าใจใช่ไหมว่ามัน craft ยังไง คุณก็พิมพ์ว่า @tinker @tinker construct ไปก็ได้ เนี่ยมันก็จะมีขึ้นบอกนะครับว่า ไอเทมใน mod เนี้ยมันมีอะไรบ้าง คุณก็มาลองดูหาว่าเนี่ยมันมีเตาอย่างนี้นะครับ ครับตามที่มันมีเลยนะครับ แล้วก็ลองแปะๆดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มแปะกันดูดีกว่า เพราะตามที่ผมไปดูข้อมูลมาเนี่ย คือ basic แล้วเนี่ย เตาเนี่ย ถ้าผมขุดลงไปมันจะเปลืองหรือผมกลัวว่าผมทุบแล้วมันจะพังอะดิ อ่ะเดี๋ยวเราลองแปะงี้ นะครับ9โอ้ไม่พอนี่หว่า ใช่ไหม เพราะว่ามันต้องใช้3ใช่ไหมแล้วก็ ใช้ตรงนี้ ไม่พอครับคือ แค่นี้ไม่พอเนี่ย มันต้อง วางให้เป็น มุมอย่างนี้ทุกมุมก็คือต้องใช้ไอ้บล็อกเนี่ยเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ผมไม่พอนะครับขอหาเพิ่มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดมาใหม่อีกทีหนึ่งโอเค ทีนี้เรากลับมาหลังจากที่เราค้างไอ้ตรงนี้ไว้ทำไม่ครบผมไปเผาแล้วก็ตัดต้นไม้อย่างหนักหน่วง แบบ <laughs> เสียเวลาไปกับการตัดต้นไม้นี่เยอะมากนะครับผมเป็นอะไรที่ใครจะเล่นมอดนี้นี่คือ ต้องคิดดีๆก่อนนะต้องมีเวลาว่างจริงนะ ดูในมือดูในตัวดิ <laughs> ต้นไม้ แม่งเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้สุดยอดเยอะอ่ะ อันนี้ทิ้งไป โอเคทีนี้เราแปะให้ครบก่อน คือถ้ามันใช้ไม่ได้นี่ผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันทำยังไงเนี่ย โอเคทีนี้แล้วเดี๋ยวเราทำสแลบซะหน่อยด้วยกันนะ เพราะเราต้องกระโดดขึ้น แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่า เราจะทำแค่แบบ เขาเรียกว่าไงครับ วางไว้ก่อนหรือกันเนาะเพราะว่าโอ้โหทำมาแต่เยอะเลย60อันเนี่ย เพราะว่าเรา น่าจะไม่ได้วางไว้ตรงนี้ นานหรอกมั้ง หรืออาจจะวางไว้สักพักหนึ่ง หนึ่งนานๆอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งนานๆนะครับ อ่ะเราแปะให้มัน ใช่ป่ะวะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ๊ะทำไมมันมี เอ๊ะมันมีสีด้านนี้ถูกแล้วหรือเปล่าวะถูกแล้วมั้งถูกแล้วมั้ง ขึ้นไฟแสดงว่าถูก โอ้โหสุดยอดดีใจ ดีใจจริงครับอันนี้โคตรงงอ่ะอันนี้ก็คือด้วยเตาเผาขนาดใหญ่เนี่ย คือมันได้9 9คูณ9นะครับ ไม่ใช่3คูณ3นะก็คือ9ช่องนะครับตามขนาดนี้เลยถ้าเราอยากให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมเราอาจจะขยายให้มันสูงขึ้นโดยการไอ้แปะบล็อกเนี่ย บล็อก brick อ่ะ ให้มัน ซีบิกเนี่ยแปะให้มันแบบเยอะๆเยอะกว่านี้เยอะ สูงกว่านี้แบบสูงพุ่งขึ้นไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ เราได้แค่นี้พอก่อนนะครับผมว่าเรา ปิดคลิปนี้ไว้ด้วยตรงนี้ก่อนแล้วกันแบบค้างๆ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำแล้วก็ ทำ Cobblestone Generator ในคลิปหน้ากันดีกว่านะครับคือการหาหินตอนนี้เราลำบากมากนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ